อยากใช้กราฟเทคนิคเริ่มต้นอย่างไร ทุกวันนี้มองไปทางไหนก็มีแต่คนดูกราฟหุ้น แต่รู้ไหมว่าทำไมเราจึงควรอ่านกราฟ หรือที่เรียกว่า วิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิค เพราะการวิเคราะห์ปัจจัยเทคนิคเป็นการศึกษาพฤติกรรมของราคาหุ้นในอดีต เพื่อนำมาคาดการณ์พฤติกรรมการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในอนาคต โดยมีความเชื่อว่า ราคาหุ้นได้สะท้อนข่าวสารทุกอย่างไว้แล้ว ซึ่งราคาจะเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้ม และมักจะซ้ำรอยเดิมเสมอ ตามอารมณ์ของมนุษย์ที่มีหลากหลายความรู้สึก ซึ่งเป็นผลทางจิตวิทยาที่จะสะท้อนไปยังราคา และปริมาณการซื้อขายหุ้น กราฟราคาหุ้นจะช่วยให้มองเห็นภาพความเคลื่อนไหวของหุ้น ในสภาวะตลาดต่างๆ ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ช่วยให้เรามีจังหวะในการซื้อขายที่แม่นยำขึ้นนั่นเอง รู้แบบนี้แล้ว ลองมาเริ่มทำความรู้จักกับกราฟราคาแต่ละรูปแบบกันเลย 1. กราฟเส้น Line Chart เป็นกราฟที่ดูง่าย เข้าใจง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่ โดยจะแสดงเฉพาะราคาปิดเท่านั้น จึงไม่สะท้อนจิตวิทยาระหว่างวัน 2. กราฟแท่ง Bar Chart โดยเส้นตรงจะแสดงราคาสูงสุดและราคาต่ำสุด เส้นขีดขวางด้านซ้าย เป็นราคาเปิด ส่วนเส้นขีดขวางด้านขวา เป็นราคาปิด สะท้อนจิตวิทยาในระหว่างวันว่า ราคาหุ้นมีการปรับเพิ่มขึ้น หรือลดลงเท่าไหร่ 3. กราฟแท่งเทียน Candlestick Chart วิธีการดูแบบง่ายๆก็คือ หากวันไหนราคาปิดสูงกว่าราคาเปิด ตัวแท่งเทียนจะเป็นสีเขียว หรือแท่งโปร่ง และหากวันไหนราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิด ตัวแท่งเทียนก็จะเป็นสีแดง หรือแท่งทึบ ส่วนเส้นที่อยู่ตรงหัว หรือท้ายแท่ง เราเรียกว่า ไส้เทียน ซึ่งจะบอกถึงราคาสูงสุด และราคาต่ำสุดของวันนั้นๆ สะท้อนให้เห็นจิตวิทยาในระหว่างวันอย่างชัดเจน แล้วเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการดูกราฟเทคนิค หนึ่งในเครื่องมือที่เราสามารถใช้ดูกราฟราคา พร้อมส่งคำสั่งซื้อขายได้ทันทีคือ Technical Chart ในโปรแกรม Settrade Streaming วิธีการใช้งานคือ เมื่อล็อกอินเข้ามาในโปรแกรม Streaming แล้ว ให้กดที่เมนู Technical Chart หน้าจอของ Settrade Technical Chart จะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนหลักดังนี้ 1. ส่วนของการแสดงราคาและเมนูหลัก Main Menu 2. ส่วนการแสดงผลหลัก Main Panel 3. ส่วนการแสดง Indicator Indicator Panel 4. ส่วนเครื่องมือวาดเส้น Drawing Tool 5. ส่วนตั้งค่าการแสดงกราฟ ถ้าอยากดูข้อมูลกราฟราคาของหุ้น หรือดัชนีตัวใดก็ให้ไปใส่ชื่อที่ช่องค้นหา จากนั้นเลือกช่วงเวลาในการสร้างแท่งกราฟ เช่น เป็นกราฟ 1 นาที 3 นาที 1 วัน หรือมากกว่านั้น โปรแกรมจะแสดงข้อมูลต่างๆ แบ่งออกเป็น 6 ส่วนดังนี้ 1. ข้อมูลหลักทรัพย์ 2. ข้อมูล Indicators 3. กราฟ การตีเส้น และ Indicator ที่เลือก 4. วันและเวลา 5. ราคา Toggles 6. การปรับมุมมองการแสดงผล เลื่อน Refresh และ Zoom เทคนิคการดูกราฟหุ้นแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นคือ การดูแนวโน้มทิศทางราคา แนวโน้มแรกคือ แนวโน้มขาขึ้น Uptrend ทิศทางการเคลื่อนที่ของราคาจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นสัญญาณบอกว่าราคาหุ้นกำลังขึ้น การลากเส้นแนวโน้มขาขึ้น Uptrend Line เริ่มดูจากจุดต่ำสุดของช่วงเวลาที่สนใจ ลากเส้นจากจุดที่ 1 ไปยังจุดที่ 2 โดยให้ส่วนปลายเลยจุดที่ 2 ออกไป หากราคาปรับตัวถึงจุดที่ 3 เป็นสัญญาณยืนยัน ขาขึ้น ลากเส้นคู่ขนานเพื่อดูทิศทางการวิ่งของราคา หากราคาปรับตัวลงมาใกล้ Uptrend Line อีกครั้ง จะเป็นจุดเข้าซื้อหุ้น จุดที่ 4 และอาจขายเมื่อราคาขึ้นไปถึงเส้นคู่ขนานอีกครั้ง แต่หากเชื่อว่าราคาจะขึ้นต่อก็ยังไม่ต้องขาย แนวโน้มขาลง Downtrend ทิศทางการเคลื่อนที่ของราคาจะลดลงอย่างต่อเนื่อง เป็นสัญญาณบอกว่าราคาหุ้นกำลังลง การลากเส้นแนวโน้มขาลง Downtrend Line เริ่มดูจากจุดสูงสุดของช่วงเวลาที่สนใจ ลากเส้นจากจุดที่ 1 ไปยัง 2 โดยให้ส่วนปลายเลยจุดที่ 2 ออกไป ณ จุดที่ 3 หากราคาหุ้นไม่สามารถข้ามเส้น Downtrend Line ได้ จะเป็นสัญญาณยืนยัน ขาลง จากนั้นให้ลากเส้นคู่ขนานเพื่อดูทิศทางการวิ่งของราคา หากราคาปรับตัวขึ้นมาใกล้ Downtrend Line อีกครั้ง จะเป็นจุดในการตัดสินใจ ขายหุ้น ณ จุดที่ 4 แนวโน้มแบบสุดท้ายเป็นแนวโน้มเคลื่อนที่ไปข้างๆ Sideways ทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาจะอยู่ในกรอบแคบๆ เป็นสัญญาณบอกว่าราคาหุ้นไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก อาจเพราะไม่มีปัจจัยบวกหรือลบมาทำให้ทิศทางเปลี่ยน กรณีที่เป็น Sideways ราคาค่อนข้างราบเรียบขนานไปกับพื้นราบ หากต้องการทำกำไรระยะสั้น อาจสั่งซื้อณจุดที่ 6 และขายเมื่อราคาแตะเส้นคู่ขนานด้านบน การลากเส้นแนวโน้มและเส้นคู่ขนานจะทำให้เราเห็นกรอบการวิ่งของราคา พูดง่ายๆก็คือ เห็นแนวรับและแนวต้านของหุ้นในช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งโดยทั่วไปหากราคาหุ้นวิ่งทะลุผ่านแนวรับหรือแนวต้านนี้ไปได้ ราคาก็มักจะไปต่อในทิศทางนั้น เส้นที่เคยเป็นแนวต้านก็จะกลายเป็นแนวรับ และเส้นที่เคยเป็นแนวรับก็จะกลายเป็นแนวต้าน 2 วิธีง่ายๆ ในการจับจังหวะการซื้อขายผ่านการใช้เส้นแนวรับและแนวต้าน 1. ซื้อเมื่อใกล้แนวรับ หรือซื้อเมื่อผ่านแนวต้าน 2. ขายเมื่อใกล้แนวต้าน หรือขายเมื่อหลุดแนวรับ การดูแนวโน้มราคา และการจับจังหวะซื้อขายผ่านแนวรับแนวต้าน เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการวิเคราะห์กราฟเทคนิค ยังมีเครื่องมือและ Indicators อื่น ๆ อีกมากมายให้เราเลือกใช้งาน นักลงทุนควรหมั่นศึกษาและฝึกใช้งานบ่อยๆ เพื่อให้สามารถจับจังหวะลงทุน ดูสัญญาณซื้อขายหุ้นได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้โอกาสที่จะเข้าลงทุนผิดจังหวะก็จะน้อยลงแล้ว